สิ่งที่สำคัญในการเลี้ยงก็คืออ่าพวกการดูแลเกี่ยวกับโรค โรคภัยไข้เจ็บของแพะนะครับ ซึ่งก็จะมี ช่วงหน้าฝน มันสิเกี่ยวกับอาหารการกินของมันคือเรื่องหญ้า บางบางหญ้าบางอันอาจจะเป็นเป็นพิษ แต่ถูกฝนแล้ว แล้วก็ในเรื่องของอ่า ต้องอืด ต้องอืด แล้วก็ในเรื่องของการกินของถุงพลาสติก
โอ้นี่อันตรายแฮง
ถุงพลาสติกอันตรายแรงถึงตายได้เพราะมันบ่ย่อยครับ
อ๋อ
มันบ่ย่อย
อ่ะ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเกี่ยวกับไข้หวัด ไข้หวัดธรรมดา
อืม เรื่องไทยพะยอกพะยานี่ต้องเฮ็ดไอ้ประจำบ่ครับ
เรื่องพยาธิเนี่ยทุกอ่าสามเดือน
อืมนะครับหลักๆเลยเนาะ
สามเดือนแพะสามเดือนก็สิถ่ายพยาธิ
โอเคครับ
แต่ส่วนมากผมก็สิใช้ยาฆ่าพยาธิเลยบ่ใช้ยาถ่าย
อ๋อครับ
เพราะว่ายาฆ่านี่มัน มันสิบ่เฮ็ดให้อ่อนเพลียเบิดแรง
ไอ้ตัวนี้จั่งใดคือได้มาป้อนนมมันครับพี่
แม่มันตาย
โอ้ ออกลูกตัวเดียวเนาะ
แม่มันตายแล้วก็ มันกินถุงพลาสติก
ไอ้พี่ฮู้นี่เริ่มเลี้ยงมาจาก ไอ้เดือนนะครับจักปีแล้วเลี้ยงแพะนี่
เพิ่งสิเริ่มมา เดือนกรกฎา
อืมของปีนี้เนาะ
เดือนกรกฎาคมของปีหกหกนี่แหละ
อ๋อถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ
ก็มือใหม่หัดเลี้ยงนี่แหละทุก
มือใหม่หาเลี้ยง
ทุกอย่างมันก็สิสอนเราเองไปเรื่อยๆ
อืม เริ่มที่แรกนี่ลงจักโตพี่
เริ่มที่แรกนี่สามตัว
สามตัว มันจั่งใดคือได้มาเลี้ยงไอ้เริ่มต้น
ว่ามักมักมาแต่ดนแล้วว่าสิเลี้ยงแต่ดนแล้วล่ะ
อ๋อมีแผนอยู่แล้วเนาะเป็นไงครับบัดพอเลี้ยงแล้ว เห็นปัญหาอิหยังบ่สำหรับถ้าเป็นมือใหม่คือกันเพิ่นสิเลี้ยงให้ช่วยแนะนำจักหน่อย ในเรื่อง ไอ้ปัญหาที่มันสิเกิด บ่ว่าสิเป็นพวกโรคพวกหยังพวกการดูแลจั่งซี้ สิ่งที่ต้องระวังเลย
ที่ต้องระวังเลย ก็คือเรื่องของการอยู่การกินนี่แหละ
อืม
การอยู่การกินของมัน ทางเทื่อในหน้าฝนเนี่ยไปกินหญ้าพิษพิษอัน มันก็สิท้องเสีย
อ๋อ
อีกปัญหาอีกอย่างก็คือเรื่องหมา
อ๋อ อันตรายเนาะ
<laughs>
เออแม่นอยู่แต่ว่านี่ยังบ่เคยถูกกัดเนาะพี่เนาะ
ยังถ้าแม่นเราอยู่อยู่อยู่เล้าเก่าเนี่ย ถูกกัดลูกไปสองตัว
โอ้แต่เสียดาย
ตายไปสองตัวเพิ่งคลอดออกมาได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้คันเป็นคิดเป็นราคาก็หลายบาทเติบเนาะ
พอดีมันเป็นเป็นห่วงที่ว่าเรา เราลาไปทำ ธุรกิจเอ่อภารกิจของเรา
อ๋อพอดีบ่บ่ได้อยู่เมืองเพิ่น
บ่ได้อยู่ห้ามื้อ คอกนี่มันแล้วแต่คน คนเรามัก มักแบบใดก็ เฮ็ดได้แบบนั้น
อืม
และแล้วก็แล้วแต่สถานที่นำ
แต่แต่สิ่งที่มันสิดีสิเหมาะที่สุดนี่ที่สมควรสิเฮ็ดคันแม่นเราแบบสมมุติว่ามี กำลังที่เฮ็ดได้นี่มันต้องเป็นคอกแบบใด ที่สิดีกับมันนะ
คอกที่ดีมันก็ต้องเป็นคอกที่ยกยกสูง
อ๋อ
ยกสูงแล้วก็มีมีแบ่ง แบ่งแบ่งคอก
อืมบ่ให้ติดกับพื้นเนาะ
แบบคล้ายๆว่า บ่ติดกับพื้นน่ะปกติปกติแพะพวกนี้มันก็สินอนสูงอยู่แล้วล่ะ มักนอนสูง เป็นแพะที่มักความสะอาดอยู่
อืม
แต่ปกติก็นอนนอนพื้นได้ มันอยู่ที่เรา สอนมัน
อืมแต่ตอนตอนนี้มีจักโตครับตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ แม่พันธุ์ห้าตัว แม่พันธุ์ห้าตัวพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็ลูกน้อยสองตัว
แต่ก็ขอดขอดไว้อยู่เนาะถือว่าขยายพันธุ์ไว้อยู่ครับแพะถ้า
ไว้อยู่
ให้ผมสังเกตมึง
นี่ก็
คืออยู่พุ่นก็หลายตัวอยู่
สามแม่ทับใหม่
ประมาณจักเดือนครับ
ห้าเดือน
ตั้งท้องห้าเดือน มันออกจักตัวครับท้องแรกท้องสองนี่
สองตัว
อ๋อออกคู่แล้วแต่เพิ่นนี่ออกออกเดียวออกไอ้ตัวเดียว
นี่ตัวเดียวอันนั้นก็ตัวเดียว
อ๋อ สรุปว่าสิ่งที่ควรระวังคือการอยู่การกินของของแพะเนาะพี่เนาะมื้อสำหรับมือใหม่ที่เลี้ยง
แม่น การอยู่การกินแล้วก็สิ่งแวดล้อมนี่ก็คือ
บัดนี้เอามาเว้าเรื่องราคาเบิ่งครับไอ้ราคานี่ทุกคนเนี่ยน่าสิสนใจเนาะเรื่องราคา ว่าไอ้ราคาของแพะตอนนี้คือเขาอยู่ประมาณเท่าใด
ราคานี่มัน
สมมุติว่า
มันก็อยู่
ถ้าเป็นแม่พันธุ์นะถ้าซ้ำตัวนี้ครับนี่อ่าถ้าเป็นตัวนี้เนาะสมมุติว่าตัวนี้สิอยู่ประมาณเท่าใด
แม่พันธุ์ อ่า ประมาณก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน หกพันถึงแปดพันน่ะ
ตัวตัวรุ่นนี้นะครับประมาณนี้
อ่า
หกถึงแปดพันนะครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับบางฟาร์มเหมือนกัน บางฟาร์มบางพื้นที่ที่เขาเลี้ยงว่า สายพันธุ์เขาเป็นสายพันธุ์แบบใด
อ๋อแต่เอาราคากลางๆก็คือหกถึงแปดพันเนาะ
ประมาณนั้น
แล้วน้อยๆอย่างสี่เขายานมนี่เขาเอาไปมีบ่ครับ
มีมีครับ
อันอันใส่น้อยๆซ้ำนี่เท่าไหร่ครับบัดนี้ไข่แม่นรุ่นนี้
ก็แล้วแต่เขาขายแล้ว
กำลังกำลังเป็นตาหักเอาไม่ตัวนี้เอานี่
มันป้อนนมป้อนนมมันกินหญ้าบ่ได้มันคือสิประมาณ ห้าร้อยเนี่ยมั้ง
อืมตกโลมาก็ได้สี่ห้าร้อยรถ อันนี้บ่ครับที่เขาเอาไปไอ้ เป็นแพะคือแกที่เขาเอาไปป้อนนมน้ำสวน สถานที่ท่องเที่ยว
แพะ แพะแพะ
อ๋อ แพะเนาะ ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะสัปสองสัปดาห์
ประมาณสองสัปดาห์
สองสัปดาห์เริ่มหากิน
ประมาณสองสัปดาห์
เป็นจักหน่อยแล้ว ถือว่าพัฒนาไวอยู่แต่ว่า เอ่อแล้วช่วงหน้าฝนกับหน้าแล้งนี่ ปัญหาที่สิเจอนี่ต่างกันจั่งใดครับ
หน้าฝนก็เรื่อง เรื่องหญ้าคือแพะมันสิบ่กินหญ้าเปียก
อ๋อ ผมเพิ่งรู้เลยนี่
หญ้าเปียกแล้วสิเป็นพยาธิหลาย ช่วงหน้าฝน
ศึกษาจากไสครับปีที่แรกที่ว่า สนใจอยากเลี้ยงนี่
ที่แรกก็คือว่า เฮาเนี่ยก็ เป็นคนที่ว่า มักกินแพะ
ครับ
มักกินแพะ มักกินแพะแล้วก็ ทางทางบ้านเฮาน่ะใส่ทำในพิธี
อา
พิธีต่างๆ
ครับ
ตั้งแต่ เกิดจนตายพุ่นล่ะ
ครับ
แต่มันจำเป็นเฮาแบบว่าเฮาเลี้ยงไว้แบบว่าลางเทื่อเฮาบ่ต้องไปหาซื้อผู้อื่น
อืม
ถ้าเฮาสิใช้ ใช้ของเฮาเองเลย
ครับบ่แม่นว่าสิเลี้ยงไปเฮ็ดขายหลายปานนั้นบ่ได้เฮ็ดว่าสิเฮ็ดฟาร์มใหญ่ปานนั้นในในแผนที่แรก
ก็สมมุติว่า ตามรอยนั่นแหละ ตามรอยของในหลวง
อืม ครับ อยู่พอเพียงเนาะ
ตามเศรษฐกิจพอเพียงคือว่าถ้าถ้ามันหลายเฮาก็ขาย ถ้ามันน้อยเฮาก็ยังบ่ขายเทื่อ
อา ครับก็ไว้ใช้ในครัวเรือนก่อน
แม่นให้เฮามีอยู่มีกินก่อน
อ๋อ ดีดีครับ อ่ะวันนี้ก็แดดร่มลมตกอะเนาะสี่ห้าโมงแลงเลิกงานแล้วก็เลยได้มาแวะเบิ่งครับ นี่ก็ขอบคุณพี่หุ้ยครับ อ่าสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ